Do your master's bidding.
วู้ Lakoi Play สวัสดีครับผม คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปพิเศษนะครับเกี่ยวกับการเคลียร์อบิสนั่นเองนะฮะอาจจะมาเป็นซีรีส์ต่อเนื่องหรืออาจจะมาคลิปนี้คลิปเดียวก็ได้นะครับ เหตุเกิดมาจากว่าในรีวิว ID ไลฟ์ตอนที่100ล่าสุดเนี่ยเราได้ ID หนึ่งมาที่เขาสามารถผ่านอบิส36 ดาวหมดได้ แบบเป็น ID สายฟรีที่ไม่ได้เล่นมานานมากด้วยนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ID นี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ ก็เลยอยากจะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำทีมที่ ID นี้เขาใช้ผ่าน และก็จะให้ดูคลิปตอนที่เขาเล่นด้วยนะครับ ก็คือผมขอให้เขาอัดคลิปตอนเขาเล่นมาให้พวกเราดูหน่อย เพราะว่ามันใช้ skill play พอสมควรด้วยในการที่จะผ่านได้ใน ID ที่ทรัพยากรประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้น่าสนใจใช่ไหม ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนอื่นฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play ก่อน และไปพบกับผู้สนับสนุนของเรากันก่อนนะครับ ไปพบกับเขากันเลยครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% เติมผ่าน Line @richman shop ที่ QR code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่เว็บไซต์ www.richmanshop.com เลือกล็อกอินผ่าน Line Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก UID ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ID ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ โอเค ก็ ID นี้เนี่ยไม่ใช่ ID ของผมเองนะ แต่เป็น ID ของคุณโซบีนะ ใครที่ดูรีวิว ID ตอนที่100ที่เป็นไลฟ์เนี่ย น่าจะเห็นแล้ว แต่ว่าสิ่งที่จะเห็นเพิ่มเติมด้วยก็คือจะเห็นเขาเล่นด้วยนะ จะเห็นแบบเคลียร์จริงๆเลย เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าวันนั้นน่ะ lakoi ลองพยายามเล่นแล้ว แต่ lakoi เล่นไม่ผ่านอะไรเงี้ยนะ <laughs> ทุกคนจะรู้แล้วว่าผมเนี่ยไม่ใช่สายเล่นดีเลย ผมนี่สายเล่นอ่อนแต่จัดทีมโหดเอานะ
この美しい風景を
ซึ่ง ID ผมอ่ะมันก็ผมก็เติมประมาณนึงอ่ะ
そばに誰もいない以上、私の不変に気づ
คือจุดประสงค์ของการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอบิสเนี่ยผมอยากได้ทีมที่แบบเติมน้อยที่สุด ปั้นน้อยที่สุด แต่ผ่านได้อะเหมือนกับสมมติอบิสมันต้องใช้ 100 คะแนนในการผ่าน ID ผมมันอาจจะ 150 ID ปาวานอาจจะ 300 คะแนน ผมอยากได้ ID ที่มัน 101 คะแนนแบบกูผ่านพอดีเป๊ะแบบปั้นแค่เนี้ยผ่านพอดีอะไรเงี้ยนึกออกไหมเพื่อที่จะให้แบบมันแบบใช้ทรัพยากรน้อยที่สุดที่จะผ่านได้ ผมอยากรู้มันประมาณไหน ซึ่ง ID เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ก็ต้องบอกก่อนว่าน่าประทับใจเหมือนกันเพราะเขาเนี่ยใช้ทีม 2 ทีมก็คือ เดี๋ยวผมกดให้ดูก่อน ทีมแรกที่เขาใช้เนี่ยก็คือทีมที่เป็นไรเดนกับทีมน้ำแข็งนะครับ
やっぱり私がいなきゃダメだね。
เป็นไรเดนดิโอนาโรซาเรีย แล้วก็โมนา
さっさと片付けるわよ。
อันนี้คือ 1 ทีมที่เขาใช้นะครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งจะเป็นทีม National แบบคลาสสิก ไม่คลาสสิกมากหรอก ถ้าคลาสสิกต้องเป็นชงหยุนแหละ <laughs> นั่นแหละก็เป็นทีมที่เขาเรียกว่าทีมชาติอะนะ xiangling ซิงชิว ซูโครสเบเนตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 8 ตัวเนี่ยเขาปั้นมาขนาดไหนนะก่อนที่เราจะไปดูคลิปเขาเล่นกันนะครับ ผมไล่ให้ดูทีละตัวนะ ไรเดนเนี่ยเป็นตัวแบกตีฝั่งหนึ่งเป็นไรเดน C2 คือ ID เนี้ยต้องให้ดูก่อนว่าตัว 5 ดาวน้อยขนาดไหน คือตัว 5 ดาวแทบไม่มีเลยนะ มีตัว 5 ดาวแค่โมนาจีน ฉีฉี แล้วก็ไรเดน โคโคมิแค่นั้นเอง แล้วด้วยความที่เจ้าของ ID เนี่ยอวยไรเดนจัดๆนะ แล้วก็เล่นเป็นสายฟรีไม่ได้เติมนะ ก็เลยเหมือนผมว่าเขาน่าจะดองเพชรมาเปิดไรเดนเยอะ ก็เลยเป็นไรเดน C2 นะครับ ซึ่งทำให้ไรเดนสามารถแบก damage ใน Abyss ห้องหนึ่งได้ดีเป็นตัว main DPS นะครับ ทุกวันนี้ไม่มีใครคิดว่าไรเดนเป็น support แล้ว <laughs> ไอช่วงแรกๆที่ไรเดนมาใหม่ๆนี่ยังมีคนไฟว่าใครก็มีโฮโยบอกว่าเป็น sup เดี๋ยวนี้เข้าใจตรงกันแล้วนะ ไรเดนนะครับถือ The Cash ขัด 5 นะครับ แล้วก็ stat ประมาณนี้ Energy Recharge 230%จะเห็นว่าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ Crit Rate 47 Crit Damage 147 แล้วก็จะให้ดูนาฬิกานะครับ เป็นนาฬิกา Attack ที่ Energy Recharge เยอะๆ เห็นไหม ซึ่งผมชอบแบบนี้มากกว่านะผมถ้าเป็นไรเดนที่ใส่ The Cash เนี่ย ผมชอบนาฬิกา Attack แบบนี้มากกว่านาฬิกา Energy Recharge นะครับ ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้พิสูจน์กัน และเป็นถ้วย Electro Damage นะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเขาเรียกอะไร เป็น the best build แล้วเป็น build ที่ดีที่สุดของไรเดนสาย The Cash นะครับ มาดูต่อ Diona ใส่ Sacrificial Bow ขัด 1 นะครับ เวล 80 แล้วก็จะเป็นเซต Noblesse นะครับ เป็นเซตเดียวกับที่ ID หลักผมใช้คือเอา Diona มากด Burst เนี่ย buff เพื่อนได้ด้วยนะครับ เอาดมคล้ายๆเป็นเน็ตอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เป็น Diona C2 นะครับผม Talent 188 ไรเดนเป็น 690 นะครับ โรซาเรียก็เป็น6 White Tassel นะครับ6 3 ดาวนะครับทุกคนโรซาเรียนะเพื่อเอามาเพิ่ม crit rate นะให้ stat มันดูดีนะ77 156 นะครับ สังเกตว่า stat ค่อนข้างสวยนะ แล้วก็เป็นเซต Noblesse กับชิเมนาวะนะ ไม่ใช่เซตน้ำแข็งด้วยนะ คือเป็นเซตแบบน่าได้มาจากตอนฟาร์ม emblem อ่ะ แล้วก็เป็นนาฬิกา Energy Recharge ด้วยนะครับ ก็แบบพลิกแพลง artifact ได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นโรซาเลีย C6 นะครับ น่าจะพบมันอยู่ตู้เดียวกับไรเดนปะใช่ไหม ไม่แน่ใจแต่นั่นแหละ talent ก็เยอะอยู่นะครับ 92 นะครับ แล้วก็โมนาเวล 80 ถือ The Visit ขัด 1 artifact เป็นเซต emblem บวก20 หมดเลยนะครับ แล้วก็ crit rate crit damage ก็ค่อนข้างสวยนะเป็นโมนาที่ค่อนข้างสวยเลยนะ อันนี้เป็นตี้แรก 4 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตี้ 2 ตัวแบกคือ xiangling xiangling เวล 90 ถือ Prototype Star Glitter นะครับ ขัด 1 นะ อันนี้คือหอกฟรีนะอันนี้สายฟรีนะ เป็นหอก craft นะครับ ที่เน้นในการบวกไอ Energy Recharge นะครับผม Artifact เนี่ยก็เป็นเซต Emblem นะ เป็นเซตที่ดีที่สุดของ xiangling ตอนนี้แล้วนะครับ C6 นะครับ โอเค ก็จะเห็นว่าตัว 4 ดาว C6 เนี่ยเป็นไปได้ถ้าเกิดเราเหมือนดองเพชรมาทุ่มที่ตู้ใดตู้หนึ่งอ่ะ ก็เนี่ยได้ไรเดน C2 โรซาเลีย C6 xiangling C6 มาอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ talent เนี่ยจะสังเกตว่าเลเวล13 อันนี้คืออัพเต็มแบบลงมงให้เลยนะ เพราะว่า xiangling ID เนี่ยแบกหนักมากนะครับ มาดูที่ซิงชิวซิงชิวเนี่ยเนื่องจากไม่ได้อยู่ตรงตัวใครเนี่ยซิงชิว ID นี้ปลดศูนย์นะครับ ซิงชิวปลดศูนย์แล้วก็ artifact เป็น emblem บวก20 หมดนะครับ ดาบเป็น Sacrificial Sword ขัด4นี่ถือว่าดวงดีเหมือนกันนะเนี่ยได้ดาบนี้ขัด4มานะครับ แล้วก็เป็น crit rate 55 crit damage 110 สวยงามเห็นไหม แล้วก็นาฬิกาเนี่ยน่าจะเป็น Energy Recharge โอ้นาฬิกา Attack เปอร์เซ็นต์ว่ะ Attack 1,400นะครับโอ้แต่ Energy Recharge 217แปลว่าออฟดอง Energy Recharge เยอะมาก น่าจะคัดมาดีอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ stat ซิงชิวนะครับ แล้วก็ซูโครสซูโครสเวล90นะครับผมใส่สมุดมังกรขัด5 artifact ก็เป็นเซต4ลมที่บวก20 หมดแล้วนะครับผม แล้วก็ซูโครสกลุ่มดาว0นะครับซูโครสกลุ่มดาว0นะ talent ก็ไม่ได้อัพด้วยนะ333นะครับ ก็จะเห็นว่าไม่ต้องปั้นเยอะนะ บางตัวไม่ต้องปั้นเยอะอย่างซูโครสไม่ได้ปั้นเยอะใส่แค่เลเวลนะ แล้วก็เบนเนตเป็นดาบ 5 ดาว Skyward Blade ที่เป็นอาวุธ น่าจะเป็นอาวุธ 5 ดาวชิ้นเดียวใน ID นี้นะครับผม แล้วก็เป็นเซต Noblesse ตามปกตินะครับเบนเนตปลด4อ่ะให้ดูอาวุธก่อน ก็ไอ8ตัวเนี้ยอาวุธ 5 ดาวชิ้นเดียวคืออยู่ที่เบนเนตซึ่งเป็น sup ใช่ไหมแล้วก็ที่เหลือเป็นอาวุธ 4 ดาวหมดเลย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเวล 90 แล้วนะครับ อันนี้ก็คือทีมที่เขาใช้เล่นนะครับ ก็คือ part ของการแนะนำทีม เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่เขาเล่นนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบรรยายไปด้วยนะครับทีละห้องเลยนะครับไปดูกันเลยนะครับ และนี่ก็คือ footage อันแรกของเรานะครับ ชั้นที่ 12 ห้อง1นะครับ Abyss ล่าสุดนี้เลยนะครับ อย่าลืมว่า Abyss ล่าสุดเนี่ยมัน buff โจมตีธรรมดานะครับ แต่ปาร์ตี้2ตี้เนี่ยไม่ได้มีตี้ไหนเน้นตีธรรมดาเลยนะครับ มาถึงเนี่ยเอาเบเนต buff ซูโครสเปิดลมแล้วก็ xiangling ปั่นหกเลยโดยที่ต้องเอา xiangling มาหลังซูโครสเนื่องจากให้ได้ buff นั่นเองนะ แล้วก็ซิงชิวก็ออกมาทีหลังออกมากด Q แล้วก็ตีรัวๆนะแค่นี้เองนะครับดู damage ที่ได้จาก
熱々でしょ。
xiangling นะครับ xiangling แบกหนักมากนะครับ แล้วก็รอมันขึ้นไปแป๊บนึงเนี่ยดู skill play เขาซะก่อน โอ้โห คือโดดหลบได้หลายอย่างมากนะใช้ dash หลบเอาเลยนะ แล้วก็เนี่ย xiangling เปิดหกสดซิงชิวเตะน้ำเบิ้ล ครึ่งหลอดแล้ว โอ้โห damage เนี่ยดูจาก damage ที่แรงที่สุดก็คือครั้งนั้นเนี่ย38,000นะแล้วถ้าไม่ crit ก็ประมาณ17,000ไอหอก xiangling อะแล้วก็ตีธรรมดาเสริมไปอีกทีละ400-500อะไรเงี้ยนะครับ ดาบน้ำซิงชิวเนี่ยก็ไม่ได้แรงมากนะ อย่าลืมว่าซิงชิวเนี่ยเวล70เอง แล้วก็ไอ talent เวล6เองนะครับ
7 号式モジュール
และนี่ครับอัด
630。
damage ใส่ไอตัวลูกหุ่นต่อนะ เวลาผ่านมาแล้ว1นาที ก็ดูเผินๆก็เหมือนง่ายนะ แต่ผมบอกเลยนะเล่นจริงมันอาจจะดูถ้าทุกคนเอาไปลองเล่นอ่ะ ถ้าไม่ได้ลองฝึกซะหน่อยมันอาจจะดูไม่ง่ายขนาดนี้นะ <laughs> โอ้แต่เนี่ยทุกอย่างมันดูแบบลื่นไหลไปหมดเลยนะ
熱々でしょ。
เอาพลังงานเข้า xiangling ตลอดนะครับ
吸引テスト開始。
แล้วก็สลับเป็นซูโคส
話が通じないなら。
สลับกลับมาเป็น xiangling พยายามให้ได้ buff สมุดมังกร เปิด burst ซิงชิวตีตีตีแปะน้ำระเหยอุ้ย50,000เลยนะดอกเมื่อกี้ ติดระเหย50,000อะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วเนี่ยประมาณนาทีครึ่งนะครับมานาทีครึ่งก็ได้บอสหุ่นยนต์ไปแล้ว อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะก็เป็นตี้ที่โชว์ให้ดูไปนะไรเดนโมนาโรซาเรียแล้วก็ดิโอนานะครับมาถึงก็เปิด burst ทุกอย่างนะครับ แล้วก็โมนา burst แล้วก็ไรเดน C2 ปาดเข้าไป ด้วย The Cash ขัด 5 นะครับ damage นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะ wave แรกคือตายค่อนข้างเร็วนะไอหมา 3 ตัวนั้นน่ะ แล้วก็ wave 2นะครับ ด้วยความที่มันเป็นไอตัว mage ไฟอ่ะมันต้องมีตัวน้ำซึ่งก็มีโมนามานะ คือการจัดทีมแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบอวยไรเดนมากขนาดนั้นแต่มันก็เหมือนประยุกต์นิดหน่อยจากทีมชาติไรเดนอ่ะเป็นทีมชาติที่ออกไปทางน้ำน้ำแข็งแทนนะครับเอาโมนามา buff ไรเดนแทนอะไรเงี้ยเอาโรซาเรียเนี่ยมา buff crit rate ไรเดนนะแล้วก็โมนาไอดิโอนาเนี่ยก็ buff attack ไรเดนจาก artifact คือเนี่ยปาดปั๊บเดียวไอ เล็กไออบิสเนี่ยตัวเนี้ยแตกเลยนะตอนนี้เปิดกล่องมาแล้วนะแล้วก็ไรเดนเนี่ยจะเห็นว่า Energy Recharge ประมาณ 230% เนี่ยค่อนข้างโอเคนะคือผมเห็นเขาแบบรีทันปาดใหม่ตลอดเลยนะ แล้วก็ไม่ได้มีตัวสายฟ้าตัวอื่นด้วย แล้วก็ไอตัวอบิสไฟเนี่ยก็มีโมนานะมุดใส่รัวๆแล้วก็แปะน้ำแปะน้ำ เวลาเนี่ยก็ดูกระชั้นชิดอยู่เหมือนกันนะคือถ้าเป็นไรเดน C0 เนี่ยก็อาจจะไม่ทันก็ได้นะแต่เนี่ยเอาโมนาแปะน้ำไปรัวๆ แล้วนี่ครับก็ได้3ดาวห้องแรกนะมีการเอาไอดิโอนาออกมาเก็บพลังงานก่อนด้วยนะ มาดูต่อกันเลยที่ห้องที่2นะครับอันนี้เป็นบอสมังกรหินนะครับและเป็นบอสมังกรหินธาตุไฟด้วยนะแปลว่ามันจะมีแบบต้านไฟมากกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับ xiangling อาจจะเบาลงนะครับอันนี้ก็ combo เดิมนะครับเบนเน็ตมาก่อนนะครับซูโครสตามมานะครับแล้วก็ xiangling ปั่น xiangling ปั่นเสร็จก็เอาซิงชิวมาเตะน้ำใส่นะครับ แล้วก็สลับมาต่อสลับหลายๆตัวนะครับ xiangling ปล่อยหมีไม่หยุดเบนเน็ตรีพลังงาน แล้วก็ตีไปต่อ แล้วก็โอ้โหเดี๋ยวนะ เหมือนเก็บผลึกโล่อะเพื่อสะท้อนไอ้ skill บอสใส่บอสด้วยนะครับเลือดหายไปเยอะเลยเมื่อกี้นะ ทุกอย่างเนี่ยสังเกตว่ารีพลังงานมาเร็วมากนะครับคือทุกตัวในตี้เนี่ย Energy Recharge เยอะหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบใหม่นะครับซิงชิวครับเปิดดาบน้ำใหม่ ฟาดเข้าไป ระเหยเข้าไป ปล่อยหมีต่อ ปล่อยหมีต่อเนื่องดีนะคือ บางทีผมเล่น xiangling ผมลืมปล่อยหมีอะไรเงี้ย แล้วก็วิ่งเก็บผลึกธาตุนะครับสะท้อน skill บอสนะครับ แล้วก็เปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ xiangling นี้พลังงานวนทันตลอด ซิงชิวเตะน้ำอย่างแรง ซิงชิวเตะน้ำอย่างแรงนี่ขนาดซิงชิวเวล70นะเนี่ย อุ้ยนี่ห้องนี้ไวอยู่นะ1นาที10วิเองนะครับเมื่อกี้ แล้วห้องหลังจะเป็นยังไงนะครับกับไออบิสน้ำ2ตัวนะครับ แต่เขาพกตัวน้ำแข็งมา2ตัวกับไรเดนก็เพื่องานนี้นะมาถึงกับแช่แข็ง2ตัวรวมกันนะครับ โมนาเบิร์ด ไรเดนปาดดูซิแรงขนาดไหน โว้ เฮ้ยแรงมากอยู่เนี่ย คือไรเดนเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบใช้อาวุธฟรีได้ดีเกือบเทียบเท่าอาวุธประจำตัว The Cat ขัด5ไรเดนนี่เก่งมากนะครับและขัด2ด้วยเอ้ยไรเดนปลดดาว2ด้วย มันน่าจะเบากว่าอาวุธประจำตัวอยู่นิดนึงอะนะ คือกลายเป็นตอนนี้คือแป๊บเดียวไออบิสนี่เปิดโล่น้ำ2ตัวแล้วนะครับ แล้วก็มีการเอาไรเดนครับมาปาดฟรีไปอีกรอบนึงด้วยนะครับ <laughs> โอ้เอาตอนนี้เริ่มยากหน่อยแต่ว่าเนี่ยมีเดียวน่าเป็นตัวฮิวอยู่นะก็เลยสามารถบวกในวงเดียวน่าได้นะครับ ต้องเอาโดซาเลียกับเดียวน่ามาแปะน้ำแข็งแบบรัวๆเพื่อทำลายโล่ เลือดแทบไม่ลดเลยอ่ะแบบเดียวน่าก็ดูหนาอยู่หนามากเลยเดียวน่า เล่นในวงตลอด burst มาแล้วโอเคกด burst ไปนะครับ โรซาเลียกับเดียวน่าสลับกันเล่นตอนนี้ แปะน้ำแข็งได้ไม่ถี่มากเพราะว่าไม่ได้มีตัวแบบอายากะอะไรถ้าเป็นอายากะมันขี้โกงอ่ะห้องเนี้ยมันแบบแดดแดดเคลือบๆก็ได้แล้วแต่เนี้ยต้องรอ cooldown skill นะครับเนี่ยต้องกด burst เพื่อแปะน้ำแข็งอ้าวตายแล้ว1ตัวนะครับ เหลืออีกตัวหนึ่ง แต่ก็ดู chill นะเห็นไหมคือสังเกตว่าดู chill เลยแล้วก็เนี่ยเวลาก็เหลือประมาณนึงก็ดูแล้วน่าจะทันนะครับกับห้องนี้นะครับ พอมันมีเดียวน่าเนี่ยคือจะบอกว่าเดียวน่ากับโรซาเลียเป็นตัวแบกก็พอได้นะแต่มันก็ต้องใช้ไรเดนในการทำ damage ด้วยแล้วโมนาเนี่ยมันก็ช่วย buff ไรเดนอีกทีนึง ก็เลยทำให้ค่อนข้างลงตัวและโอ้โหเล่นให้เหลือ1วิพอดีเป๊ะครับ จบไป มาถึงห้องสุดท้ายตรงนี้นะครับก็ดูไม่ยากสำหรับตี้นี้เลยนะเพราะมันเป็นหุ่นยนต์นะตี้นี้น่าจะถนัดฆ่าหุ่นยนต์อยู่แล้วนะครับเพราะ damage ธาตุเยอะมาก ก็ combo เดิมอีกนะเบนเน็ตฟาดไปเฮ้ยแต่ผมแอบสังเกตว่าเบนเน็ต ID นี้เนี่ยฟาดแรงอยู่นะ ฟาดทีละแบบ 3,000 นะ แล้วก็ ulti เบนเน็ตเมื่อกี้ burst เบนเน็ตอะ30,000นะครับ แต่ก็ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเทียบกับ xiangling xiangling ก็น่าจะเยอะกว่ามากอยู่ดี xiangling น่าจะทำ damage แบบมากที่สุดในปาร์ตี้แบบนำโด่งอะดู damage กับหุ่นยนต์ครับ 40,000 40,000 แปะน้ำ 18,000 18,000 18,000 40,000 wave แรกครับตายอย่างเร็วเลยครับ เบนเน็ต buff ให้ xiangling เป็นแบบ combo คลาสสิกที่ขี้โกงมากจริงๆนะครับตีนี้นะครับมาต่อทันทีนะครับ xiangling เปิดอีกรอบนึงเอาแต่หุ่นยนต์มันด้านวิ่งห่างกันเอาไม่โดนทั้งสองตัวเอายังไงวะเนี่ย ต้องพยายามให้มันเวลาเราลง skill ต้องพยายามให้โดนมอนทุกตัวที่มันโผล่มาตอนนั้นอะพร้อมกันนะครับมันถึงจะแบบได้ damage ที่คุ้มที่สุดนะ เมื่อกี้โดนตัวเดียวเยอะไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรได้อีกรอบนึงแล้วรอบนี้โดน2ตัวแล้ว แล้วสังเกตว่าแบบเขาไม่ได้เล่นโล่นะแล้วดูเหมือนจะหลบการโจมตีหลายๆอย่างได้โดยการ dash นะครับคือคนนี้ dash หลบเก่งมากนะครับ ใช้ iframe ตอน dash อะหลบเวลามันกระทืบหรืออะไรเงี้ยแล้วไม่เสียเวลาในการทำ damage เลยครับโอ้โหแป๊บเดียวหุ่นตายหมดแล้ว สุดท้ายท้ายสุดนะครับมาคุเกงคีนะครับ Abyss ชั้น12ห้องสุดท้ายนะครับเลเวล100เสียเวลาก่อนลุกขึ้นยืนไปประมาณ 5-10 วินาที เปิด ulti ทุกอันนะครับผม โมนา burst มันดูดีเหมือนกันนะอันเนี้ยมันก็ buff ไรเดนแรงนะเนี่ยบวก crit rate แล้วปาดเข้าไป150,000นะครับ เมื่อกี้150,000นั่นน่ะ โอ้แล้วก็ฟันต่อฟันต่อโอเค phase แรกผ่านไปอย่างเร็วแล้วดูพลังงานไรเดนนะโอเคนะแล้ว dash หลบเนี่ยเห็นปะ ไม่เสียเวลาเลยผมชอบมากเลยผมยังทำไม่ค่อยได้เลยเนี่ยมีแบบเคยฝึกอยู่เหมือนกัน แต่พอตัวละครเราดีเราก็เลยเล่นแบบเขาเรียกอะไรเล่นแบบชุยๆได้ <laughs> พอมี zhongli ก็เลยหลบไม่เป็นเลยนะไอดีนี้ไม่มี zhongli หลบอย่างเก่งนะ ไรเดนวิ่งตามมาปาดอีกรอบหนึ่งเฮ้ยรอบนี้ไม่คลีนะประมาณ 60,000 นะเมื่อกี้ แล้วก็ฟาดต่อฟาดต่อ ต้องงัด damage ต่อแต่เวลายังเหลือประมาณ40วิ เก็บพลังงานใหม่ดิโอน่าเต็มแล้วเจ้านี้กด burst หลบนะครับกด burst หลบไอ้ ท่าจิ้มดาบ แล้วก็โมนาจิ้มไรเดนจิ้มรอพลังงานพลังงานมาแล้วอุ้ยโดนฟันแต่ไม่เป็นไรดิโอน่าฮิวอยู่ ปาดเข้าไปอีกรอบนึงอุ้ย คลีเปล่าวะเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ยังไม่ตายฟันต่อเลย20วิ น่าจะพอดีเลยนะเพราะว่าเนี่ย burst ไรเดน cooldown กำลังมาเนี่ยให้ไรเดนยืนฟันเก็บพลังงานต่ออีกแป๊บนึง เหลือ17วิ ดิโอน่าเปิดโล่โรซาเลีย burst มา burst มารอบสุดท้าย รอบนี้มีของโมนาด้วยและไรเดนปาดฉับ150,000พอดีเป๊ะจบโอ้โห สุดว่ะ สุดจริง โอเคก็จบไปแล้วสำหรับ ID ของแขกรับเชิญนะครับกลับมาที่ ID เรานะครับคอนเทนต์นี้เนี่ยก็ประเด็นหลักเลยจะสื่อให้เห็นว่าการผ่านอบิสเนี่ยไม่จำเป็นต้องเติมอะไรเยอะเลยนะคือเป็นสายฟรีนะ ID นั้นเป็นสายฟรีนะ ID lakoi ที่มีทุกอย่างนี่คืออายเลยนะครับ <laughs> แต่แน่นอนเติมเยอะก็ไม่ได้ผิดนะเติมเยอะเราก็จะสามารถเคลียร์ได้แบบนั้นเหมือนกันโดยที่ใช้ฝีมือน้อยกว่าหน่อยนะ ชัดเจนว่าlakoiฝีมือน้อยหน่อยนะแต่นั่นแหละถ้าเกิด ID เราเนี่ยสายฟรีเนี่ยมันเป็นไปได้ที่จะเคลียร์นะจัดตี้ให้ดีแล้วก็อวยให้ถูกตัวแล้วก็เล่นแบบให้มันสอดคล้องกับที่จัดไว้อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นั่นเองนะอันนี้ก็จะให้กำลังใจทุกคนที่เป็นสายฟรีด้วยว่ามันทำได้นะ ID นั้นน่ะเขาเริ่มเล่นตอนตู้อายากะมานะไม่ได้เล่นตั้งแต่เกมเปิดนะประมาณ patch 2.0 ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ถ้าเห็นในตอน footage เนี่ยก็คือไม่ได้เล่นในคอมด้วยนะเล่นในแบบน่าจะเป็นโทรศัพท์ไม่ก็แท็บเล็ตด้วยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยชอบไม่ชอบยังไงมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรที่มันน่าสนใจแบบนี้เนี่ยเราอาจจะทำอีกนะครับอย่างเช่นแบบให้ คนที่เขาเล่นแล้ว step ดีๆเนี่ยส่ง footage มานะครับแล้วเราสามารถเอามาบรรยายทำเป็นแบบ เผยแพร่ต่ออะไรแบบนี้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะครับด้วยภาพของ Raiden The Bag นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนเรายังมีรีวิว ID ตอนต่อไปมาเรื่อยๆแน่นอนนะครับ100ผ่านไปแล้ว step ต่อไปก็คือ200แน่นอนนะครับโอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ここより寂滅の時。